เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เหรียญมีมแห่งมวลชนครับ เหรียญตัวนี้เนี่ยมันมวลชนยังไงก็ต้องบอกครับว่ามันเป็นเหรียญ Vote to Earn ที่ให้สิทธิ์ให้เสียงกับชุมชนนะ ใครที่อยากจะเข้าร่วมตัวเหรียญตัวนี้ครับ ก็ต้องทำการซื้อก่อนนะ แล้วก็ไปโหวตใครที่มีการโหวตนะครับ หรือมีส่วนร่วมในกลุ่มเนี่ยมากที่สุดนะครับ ก็จะได้รับตัวเหรียญกลับไปเป็นรางวัลตอบแทนนั่นเอง ก็เลยเรียกว่า Vote to Earn ใครที่มีเหรียญเยอะนะครับ ก็จะมีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้น แต่ก็ต้องมีส่วนในการร่วมโครงการนี้มากขึ้นเช่นกันนะครับ เวลามีแบบออย่างเช่นประกาศอันนี้ต้องการให้โหวตนะครับ เราก็ต้องเข้าไปโหวตกันด้วยนะ ในส่วนของตัว list เหรียญเนี่ยก็ต้องบอกว่าครับว่าข่าวดีมากๆเลยก็คือ หลังจากจบนะครับในรอบ Pre-sale สิบหก วันเนี่ยก็ใกล้แล้วนะครับว่า จะ list เหรียญที่กระดานไหนเนี่ยก็รอติดตามได้ที่ Telegram หรือ Twitter เลยนะครับ หรือ X นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารต่างๆได้เลยนะครับ กับเหรียญ FLOCK ตัวนี้นี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นนกที่ออกแบบแนวเกรียนๆกันเลยทีเดียวนะ เออ น่าสนใจทีเดียว จะ list ที่กระดานไหนเนี่ยก็ต้องรอติดตามนะครับ แต่ว่าเหลือแค่ สิบหก วันนะ ก็จะสิ้นสุดรอบ Pre-sale แล้ว ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากพลาดนะครับ ก็สามารถทำการซื้อได้เลยนะ ก็ติดกระเป๋าเอาไว้นะครับ เพราะว่าตัวเหรียญตัวนี้เนี่ยมีการกระจายได้อย่างเยี่ยมย่อมเอ้ยยอดเยี่ยมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเหรียญตัวนี้ครับเขามีการปล่อยให้สิทธินะครับ หรือว่าการกำกับดูแลหรือควบคุมเนี่ยเป็นชุมชนหรือว่าให้กับชุมชนของพวกเราเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงนะครับในการจับจองเหรียญตัวนี้ แปลว่าตัวเหรียญนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในชุมชนมากกว่านะครับกับโปรเจกต์ เราสามารถมาอ่านข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ภายในเว็บนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็โปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนนะครับ มีทั้งตัว White Paper เราก็สามารถมาอ่านข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อศึกษาข้อมูลนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวโอ้ยนี่นี่เดี๋ยวดูนะนกมันเรียกเว้ยบอกว่าเฮ้ยมานั่งมานั่งมา มาศึกษาโครงการของเรานะครับ ว่ามันน่าสนใจแค่ไหน นี่ฉันสามารถรับเหรียญรางวัลในช่วง Presale ได้หรือไม่ครับ ก็ต้องรับได้สิครับ ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้งานรายแรกๆนะครับของโปรเจกต์ได้รับรางวัลมหาศาล จากการซื้อและล็อกโทเค็นในช่วงระหว่าง Presale เท่านั้น โดยผลตอบแทนนะครับ ต่อปีสูงถึงระยะนะครับ เวลาฝาก สอง ปีนะครับ ผู้ที่ล็อกเหรียญเอาไว้ในช่วง Presale แบบสามารถนั่งได้แบบสบายๆครับ ก็แปลว่าเออไม่ต้องห่วงนะครับ มันก็มีระบบกลไกที่จะไม่ได้ให้แบบทุ่มแบบตุ้มกระดานพังอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเหรียญมีมตัวนี้เนี่ยจะก้าวแล้วจะบินไปไกลแค่ไหนนะครับ ก็รอติดตามกันได้ โอเคครับ ประมาณนี้ละกันเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครอยากจะมาแบบโอ้โหแบบเหมือนนกตัวนี้แบบเห็นกราฟแล้วก็แบบสุดยอดไปเลย ก็เข้ามาหยอดกันได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจแล้วก็อีกแค่ สิบหก วันนะ ก็จะทำการ list กระดานแล้ว โอ้โห เรียกว่าเร็วมาก แล้วก็ระดมทุนไปได้ทั้งหมด เก้าล้านแปดแสนเหรียญ เยอะกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งตอนนี้มูลค่าก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ ตอนนี้อ่าใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูได้เลยนะครับ ศึกษาข้อมูลก็ลงทุนนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง และก็มีความซิ่ง แต่ก็มีหัวอยู่ในนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็น audit นะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครสนใจก็จับจองกันได้เลย